บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโข ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังปสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติจะสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอาปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนา โลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา พิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัตถขุงส สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัตถขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตะสหัสสาวยขาภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพีโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถภาสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิปุโตสห จันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตชกา กัมพะลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจุทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริธกาจโรชาจะภูมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนันตะวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิตะปุญญาธิการสะ สัมพันตรายนิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัทุตตรสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมังคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะ ชาลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะ สมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปัปพะตวะนะภูมิคังคามหาสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะคะ อตีตังนานะ วาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนานะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ